แต่ถ้าวันนี้ใครอยากเข้าไปดูระบบแม่มดออนไลน์ก่อนอยากรู้ว่าแม่มดออนไลน์เป็นอะไรมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเรามีสำหรับสมัคร dropship 99 บาท 99 บาทไม่ได้สินค้าสมัครเป็นนักขายสมัครเล่นมือสมัครเล่นแบบไม่มีฐานไม่มีองค์ไม่มีความรู้มาก่อนหรือมีแล้วมีของในมือเป็นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่รู้สึกว่าฟังไลฟ์นี้และอยากจะเอาของเราไปขายต่อแต่ไม่มีเงินทุนโอเคไหม99 บาทเข้าไปเรียนรู้ระบบเข้าไปดูก่อนว่าเราสอนกันแบบไหนให้สร้างนะคะ100 ล้านจาก TikTok เราสอนกันแบบไหนแบบไม่มีสินค้าแต่คุณสามารถที่จะไปเอาความรู้นั้นมาต่อยอดมา pre-order เหมือนน้องทรายที่ไม่มีความรู้อ่านหนังสือไม่ออกไม่มีช่อง TikTok มาก่อนวันนี้ pre-order มาได้ยังไงนะ24 ลังแบบไม่นับเบี้ยบ้ายรายทางอีกน่าจะ30 กว่าลังแล้วจากไม่กี่เดือนผู้ติดตาม 8,000 กว่าวันนี้คุณก้มดูคุณเล่น TikTok คุณอยู่แพลตฟอร์มนี้มีคนรู้จักคุณถึง 8,000 หรือยังถ้ายังไม่มีเรามีทางลัดให้ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเริ่มตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยวันแรกจนวันที่คุณประสบความสำเร็จแบบมืออาชีพได้ 99 บาทไม่ใช่ค่าเรียนแต่เป็นค่าสมาชิกสมัคร Dropship เพื่อที่จะไปรู้ทุกเรื่องของแบรนด์แม่มดออนไลน์และไม่ใช่ให้ไปนั่งเรียนแบบอ้าปากค้างเขาพูดถึงเรื่องอะไรวะปุ่มอะไรวะกูไม่รู้กูไม่ทันนู่นนี่นั่นย้อนดูซ้ำได้ค่ะย้อนดูซ้ำได้ค่ะเพราะเรา add เข้ากลุ่ม Facebook และไม่ใช่แค่ย้อนดูซ้ำคนเดียว นะเราจะแถมพี่เลี้ยงให้อีกหนึ่งคนเอาไหมคะ แถมพี่เลี้ยงประกบคุณเอาไหมคะ99 บาทสมัคร dropship เสร็จมีพี่เลี้ยงประกบดูแลและเขาจะบอกคุณว่าอะไรที่คุณไม่รู้ดูและไม่เข้าใจถามเขาโอเคไหมแล้วก็จับมือคุณทำเวลาคุณไลฟ์เวลาคุณทำคลิปเขาจะมาดู คลิปคุณและมา coaching คุณค่ะว่าเพิ่มอะไรลดอะไรแบบมืออาชีพ ทางลัดมืออาชีพปกติหลักสูตรนี้นะตั้งแต่ต้นจนจบที่เราทำประมาณ10 EP ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
เราทำประมาณ10 EP เขาสอนแบบหลักสูตรออนไลน์หลักสูตรออนไลน์เลยนะขั้นต่ำครูบอกเลยต้องมีและ 30,000 ถึง 50,000 แต่วันนี้คนไทยเอาไปเลยค่ะพี่น้องชาวไทยยุคนี้ อยากช่วยอยากแบ่งปันเอาประสบการณ์จริงมาถ่ายทอดไม่ได้เป็นทฤษฎีแต่เป็นประสบการณ์จริงคุณจะเห็นเลยว่าวันแรกคุณต้องพูดแบบไหนไม่ใช่บอกว่าให้พูดแต่ทำให้ดูและทำสคริปต์ให้พูดตามหลังจากนั้นมีคนไปเกลาบุคลิกเอาให้เหมาะกับคุณเอาให้ที่ใช่เอาให้ตรงกับ mindset ของคุณตรงกับประสบการณ์ของคุณเพราะคนเราประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะสมองก็ไม่เท่ากันถูกไหมคะคนฉลาดก็ไปไวคนไม่ค่อยฉลาดเรามีเทคนิคค่ะ เรามีเทคนิคทำอย่างไรให้เข้าใจเรื่องออนไลน์เรื่องของปุ่มต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นเทคนิคให้หมดทั้งมีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานทั้งฉลาดหรือไม่ฉลาดเพราะอะไรรู้ไหมคะในแบรนด์ของเรา บางคนเริ่มมาจาก300 บาท แล้วเขาบอกว่าเนี่ยจำได้ไหมที่ครูไลฟ์กับอะไรนะ อะไรนะชื่ออะไรนะ
พี่พร
ไม่ที่อยู่โคราชอะที่เขาบอกว่าเขาเอาหัวช้า และพี่เลี้ยงดูแลดีมากครูไลฟ์สดครูทำคลิปอยู่นะเลื่อนดูช่องนี้ได้เลยค่ะเลื่อนดูช่องนี้ได้เลยใครจำชื่อได้บ้างนั่นแหละคือเคสหัวช้าและเข้าใจอะไรช้า ไม่ใช่แวมมี่อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเนาะและเขาสามารถมาอยู่กับแม่มดออนไลน์เคที่ใช่แคทรีค่ะนะเดิมทีไม่ได้ชื่อแคทรีชื่ออะไรสักอย่างหรือครูปรับ mindset คือแคทคุณแคทค่ะเขาบอกว่าเขาหัวช้าและเขาไม่เข้าใจอะไรไม่มีประสบการณ์เลยครูเข้ามาจาก300 บาทตอนนี้เขาเปิด12ลัง600กล่อง มีรายได้จากการขายใน TikTok อะ หลายหมื่นแล้วนะ 5-6 หมื่นแล้วนะถ้า12ลังอะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราไม่ได้มาขายฝันแต่เราอยากจะบอกว่าเรามาเพื่อช่วยใช้ประสบการณ์นะคะแลกเวลากับคุณนะใช้ประสบการณ์ที่เราทำมา4 ปีให้กับคุณใน10 EP นะคะทำมา 4-5 ปีประสบการณ์เราทำ300 ล้านได้อย่างไรไม่อยากรู้หรอคะแลกกับ99 บาทเข้าไปดูก่อนที่จะขายสินค้าเป็นหลักสูตรรู้จักแม่มดออนไลน์หรือเรียนการตลาดออนไลน์เรียน TikTok ก่อนขายค่ะก่อนขายค่ะเรียนเสร็จแล้วไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไม่เป็นไรเราบอกได้เลยว่าคุณตามนั่งจิ้มดูคนนู้นคนนี้สมองคุณมันแบบ error หมดแหละคนนู้นก็ว่าอย่างงู้นครูคนนั้นก็ว่าอย่างนี้โค้ชคนนั้นก็ว่าอย่างนี้คุณไม่เห็นว่าทิศทางของคุณเนี่ยมันจะจูนกับอะไรถูกไหมคะวันนี้เราขมวดให้แล้วเพราะเราเจอคำถามหลักสูตรนี้เราเอามาจากคำถามคนที่บอกว่าเฮ้ยฟังเรื่องนั้นคนนั้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนี้คือขี้เกียจพูดขี้เกียจนั่งตอบทีละคำถามเราก็เลยขมวดเป็นหลักสูตรว่าไปเรียน EP 1ถึง EP 10รับรองว่าคำถามที่คุณเคยถามตัวเองหรือคุณสงสัยจะอยู่ในคอร์สนี้หมดเลย ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้ว โอเคไหมคะเนาะนะถ้าสนใจถ้าดูจากแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะช่องนี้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 ทักแม่มดออนไลน์ไปนะคะทักแม่มดออนไลน์ไปเลยนะทักและเป็นเพื่อนกัน